สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เนาะเมื่อเช้าก็เสียดายครับ แต้มเดียวแตกบนล่าง แต้มเดียวบนล่างแต่พิกัดมาครับเด่นยังเดินอยู่ครับ ท้ายศูนย์ท้ายหกท้ายหกท้ายศูนย์มาก็ผมยังถือว่า ยังไม่พลาดนะน่าจะสองเดือนนะครับ เด่นรอบแรก ลุ้นกันต่อบ่ายนะบ่ายเปิดที่สองเก้าหนึ่งแปดห้าสาม สองเก้าหนึ่งสามห้าครับใครได้เปิดตัวอื่นคือเรื่องของท่านนะผมได้เปิดตัวนี้นะครับเลขขาดตัวเดียวครับคือขาดสอง ใครชอบเล่นเลขเหลือลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวผมเปิดบ่ายแทบจะไม่สำคัญสำหรับตอนนี้นะครับผมดูจากตัวเปิดเช้าและตัวปิดเช้าครับ ซึ่งสังเกตดูดีๆครับตัวเปิดเช้าของเขาจะเปิด เหมือนดาวโจนส์ที่ผมอธิบายฟังตอนเช้าใช่ไหมครับแล้วก็ปิดตามดาวโจนส์เลยท้ายศูนย์ท้ายหกแต่อย่าลืมนะครับดาวโจนส์เปิดรอบเดียวปิดรอบเดียวถูกไหมครับแต่นี่แค่อีเปิดสองรอบ ปิดสองรอบครับซึ่ง บางครั้งตัวเปิดเลยอาจจะมาปิดเลยก็ได้ ผมมองบ่ายเนี่ยผมมองอยู่สองความน่าจะเป็นคือท้ายแปดบนล่างเหมือนตัวเปิดครับหรือไม่ก็ท้ายศูนย์ท้ายหกตามความน่าจะเป็นที่การปิดตามดาวนะครับถ้ามาตอนนี้คือเลือกเลือกใจเลือกไปแล้วคือเลือกแปด <laughs> ถ้ามาท้ายศูนย์ท้ายหกเหมือนเดิมต้องขออภัยแล้วกันถ้าท้ายศูนย์ท้ายหกชอบอยู่แค่สองคู่ครับ เช่นสี่ศูนย์แปดหกคือชุดเมื่อเช้าที่ผมวางสี่ศูนย์แปดหกแล้วก็ สี่ศูนย์แปดหกแล้วก็สี่หกแปดศูนย์อ่าใช่ก็คือแค่สองคู่นั้น แต่ไอ้แปดหกกับสี่ศูนย์นะเดี๋ยวผมจะมาจับจ่อเป็นชุดแปดที่ผมชอบแล้วกันนะครับบ่ายนี้ขาลูกค้าวิ่งจัดแปดครับ เข้าใจตรงกันนะครับที่มาที่ไปของตัวเลขมี นะศูนย์แปด หนึ่งแปด แต่ก็พิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันครับถ้ารู้เลขอะไรผมคงเล่นเองหมดแล้วครับนะ แต่ถามว่าทำไมไม่เล่นเองผมไม่ชอบเล่นครับผมชอบผมชอบคิดอะ ศูนย์แปดเก้าแปดอ่าฮะศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดเก้าแปดแล้วก็ บางครั้งอาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกครับให้ยึดหลักคือคำพูดของผมนะครับเช่นบางครั้งถ้าผมพิมพ์สามแปดแต่พูดว่าสองแปด ให้เอาสองแปดนะครับ แต่ท่านใดติดตามมานานคงจะรู้ได้ว่าให้ยึดหลักตัวที่ผมพูดนะ แล้วก็ห้าแปดหกแปด อ่าห้าแปดหกแปดครับร้อยมัดแปดครับเพราะเขาเปิดร้อยสองเหมือนเดิมนะครับ ร้อยสอง ร้อยมัดแปด <laughs> ไม่เหนือบ้ากว่าแรงแป๊บนึงนะครับสามแปดแปดสามโอเคครับแปดแปด นั่นตองแปดเลย <laughs> แปดแปดครับหกหางครึ่งครับหกหางครึ่ง เนาะอย่างน้อยก็กันชุดถ้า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 อย่าลืมนะครับถ้า ถ้าใครไม่ชอบท้ายแปดท้ายก็เล่นท้ายศูนย์ท้ายหกถ้าท้ายศูนย์ท้ายหกผมก็เน้นไปที่สี่ศูนย์แปดหกกับ สี่ศูนย์แปดหกกับสี่หกแปดศูนย์เอ้ยใช่อ่าใช่ใช่ ชุดเมื่อเช้าที่ผมวางกันเนี่ย แต่จะเพิ่มคือเน้นไปที่คู่ที่มีแปดนะครับ เนาะก็ได้ประมาณนี้สำหรับสำหรับการคิดการวิเคราะห์นี่คืออีภาคบ่ายครับจะมาหรือไม่มาไม่ทราบได้ครับก็อยากให้ลุ้นว่ามันจะมาเนาะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับขอให้ฟันถูกแล้วกันนะครับไม่ใช่เรื่องท้ายศูนย์ท้ายหกหมายกัน <laughs> สวัสดีครับโดยครับ